ทีนี้ผมจะมาทายดวงในการเงินของคนในราศีกุมนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบรูนมาก้อนหนึ่งก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไร ได้รูนที่ชื่อว่าอันซุสนะครับรูนตัวนี้แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับนะครับผมบอกเลยว่าคนราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนการเงินในช่วงนี้อาจจะได้จากการขอพรได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะครับดวงนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าการสวดมนต์การทำอะไรก็ตามครับที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำโชคลาภเข้ามา วันดีคืนดีครับว่างๆเราลองไปที่วัดเราลองนำดอกไม้ธูปเทียนนะครับไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดครับอาจจะเป็นพระประธานในโบสถ์หรือพระพุทธรูปในโบสถ์ครับจะนำพาให้ตัวเราเนี่ยมีโชคลาภและการเงินที่สมบูรณ์เข้ามานะครับเดี๋ยวก่อนขอไพ่ใบหนึ่งเสริมนิดหนึ่งครับ โอเค ไพ่ใบนี้ก็บอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคนราศีกุมเหมาะกับการไปไหว้ พระประธานหรือพระพุทธรูปครับที่อยู่ในโบสถ์ในวิหารอยู่ในร่มชายคาน่าจะเหมาะนะครับบอกมาอย่างนั้น โอเคเนี่ยแหละครับทั้งหมดคือราศีกุมในช่วงเดือนพฤศจิกายน